คุณผู้ชมค่ะแหมพูดถึงเรื่องราวแบบว่าอะไรแซ่บๆก็นึกถึงแบบ
จ้ะ <laughs> นี่
คืออะไรนะ
นี่คือท่านี้มารู้เลย ช่วงล้วงลับดารามาถึงแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่เลยค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหนุ่มสาว เอ เอฟ เขาจะมาเมากันแบบไฟแลบเลย
ว่าใครแบบว่าจะล้วงลับใครมีอะไรให้ได้ล้วงกันบ้างจ้ะแหมอยากรู้เหมือนกันถ้าอยากรู้ต้องตามสาวพอลลี่ไป
อืม <laughs> ไปเลยค่ะ
จะกลายเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า โอ้เย่เย่ <laughs> วันนี้เห็นทีพอรีจะออมแรงไปได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ เพราะได้มัดรวมเหล่าศิลปินหนุ่มสาว เอ เอฟ มาให้ล้วงลับกันเอง เอ๊ะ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 ว่าแต่ความลับที่ว่าเนี่ย เป็นเรื่องอะไรกันบ้างล่ะคะเนี่ย
ในช่วงล้วงลับดาราวันนี้ฉันอยู่กับสาวๆแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะคะแห่งบ้าน เอ เอฟ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงล้วงลับดาราวันนี้นะเลยอยากจะขอให้ทั้งสามคนเนี่ยช่วยล้วงลับกันล้วงล้วงนิดนึงอ่ะเริ่มจากลูกโป่ง <laughs> เริ่มจากลูกโป่งก่อน วันนี้สวยสูสีฉันมากเลยต้องเริ่มจากเธอก่อน สีปากคล้ายๆกัน เมาใครก็ได้สองคนนี้เออเขามีความลับอะไร
ล้วงลับเหรอ
ไม่ต้องจิกเพื่อนขนาดนั้น
กำลังนึกอยู่ก็เอาเป็นว่าน้องเนสละกันช่วงนี้ทำงานเจอกันบ่อย เห็นตัวเล็กๆอย่างงี้กิจูเอออย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไส้ไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะเอาไส้ไปอยู่ไหนเอาคาดว่าจะมาอยู่ที่ดิฉันนะคะ เอาล่ะน้องบายน้องบายมีอะไรที่จะเมาเพื่อนบ้างวันนี้
เอาเป็นเนสละกันนะครับผมพี่โป
วันนี้โดนหนักนะ
เอาเอาเนสดีกว่าเนสนี่ต้องขอบอกว่าอยากจะแฉนะครับผมคือ เวลามางานอะไรอย่างเงี้ย จะแต่งหน้าตลอด
มางานเขาก็ต้องแต่งหน้า
แบบสองนาทีหยิบมาปัดสองนาทีหยิบมาปัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าผู้หญิงอะอยู่สวยนะคะไบร์ท
ก็หยิบแปรงมาปัดอยู่ได้ปัดอยู่ได้แล้วก็ลบใหม่แล้วก็ปัดแล้วก็ลบใหม่แล้วก็ปัดอย่างเงี้ย
ไอ้ปัดเติมอ่ะพี่เข้าใจได้แต่ปัดแล้วลบแล้วคือไงคะน้องเนส
ทีเนี่ยเราจะเป็นคนชอบแบบว่า คือมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมหรอกค่ะ แต่คือแบบเรามีความสุขไงคะเวลาที่ส่องกระจกเราได้เติมอย่างเช่นเติมแก้มไปอ่ะแดงไปก็ปัดแป้งทับ พอปัดแป้งพอปัดแป้งทับแก้มหายก็ปัดแก้มใหม่ เมาเมาได้ทั้งสองเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากพี่โป่งก่อน เพราะว่าได้ร่วมงานบ่อยช่วงนี้ถ่ายละครด้วยกัน คือพี่โป่งเนี่ยเขาจะมีน้องหมาใช่ไหมคะสุนัขชื่อว่าน้องวาซาบิใช่ซึ่งน่ารักมากรู้มากและจะเหมือนเจ้าของเหมือนเจ้าของมาก
อ๋อไม่ใช่
แล้วพี่โป่งเนี่ยเขาจะมีสำเนียงและภาษา
ของวาซาบิคือชื่อน้องหมาเขาต้องให้พี่โป่ง
สาธิตสำเนียงวาซาบิ เออสักคำหน่อยค่ะ
สำเนียงวาซาบิสวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆอะไรนะคะสวยจริงๆมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง เออยังไงเดี๋ยวฉันก็จะสื่อสารกับวาซาบิของคุณได้โอ้ยวันนี้ได้ว่าสนุกสนานเราแซ่บมากเลยนะสาวๆและหนุ่มๆ เอ เอฟ เนี่ยเอาล่ะที่ขอขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อืมบอกแล้วว่าต้องขอเคลียร์เวลาให้กับพวกเขาสักนิดหนึ่งนี่ถ้าไม่ยกห่วงเปรนเอ้ย ยกมือเบรกเอาไว้ก่อนเนี่ยไม่มีทางหยุดล้วงลับกันแน่ๆเลยล่ะค่ะงานนี้
เอ
ล้วงลับเสร็จแล้วจะบอกว่าจริงๆเขาดูรักกันมากเลยนะสนิทกันขนาดนี้ถึงเมาส์กันได้มันขนาดนี้
อ เนาะ โอ้นั่นน่ะสิแหมเพิ่งรู้นะว่าเวลาเลี้ยงน้องหมานะ
จ้ะ
เราต้องมีภาษาของเขา
พี่ไหนเนี่ย
เงี้ยเออ
เดี๋ยวคืนนี้พี่ไหนแน่ต้องกลับไปพูดกับน้องหมาน้องแมวของพี่ไหนแน่นะแบบนี้
เดี๋ยวต้องลองดูแหมพูดถึงเรื่องราวของน้องหมาน้องแมว